วันนี้มีภาพอันน่าตื่นเต้น และน่าตื่นตามากๆนะครับ สำหรับช้างป่าเขาใหญ่ โขลงไหนๆไม่ตื่นตาตื่นใจเท่ากับโขลงนี้นะครับ โขลงนี้คือโขลงพังแม่ด้วน ชวนลูกหลานกันมาท่องเที่ยวนะครับ รอบนี้ถือว่ามาไกลที่สุด เท่าที่เราถ่ายได้ เลยที่ทำการอุทยาน มุ่งหน้ามาทั้งที่ทางปากช่องหมูสีนะครับ ตรงนี้เรียกว่า วังจำปี ใกล้จะถึงโป่งชมรมเพื่อนแล้วนะครับ แล้วก็ต้องถือว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ ที่แม่ด้วนมาไกลขนาดนี้ ทุกทีมาไม่ถึงนะครับ เมื่อสักครู่เป็นฉากเดินถนนนะครับ ตอนนี้ตีเฉียงออกมา แม่ด้วนน้องเวหา คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเรานี้นะครับ มีตัวมาบังแล้ว เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจเจไพเราะ หรือเจเจบอดี้การ์ดของเรา วันนี้ไม่ค่อยเข้าใกล้น้องเวหาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับแม่ด้วนนะครับตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเห็นชัดเจนว่า หน้าตาแม่ด้วนจะแตกต่างออกไปนะครับ ดูตัวเล็กตัวน้อย กินควายท่าพี่ๆก็รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ บรรยากาศในการถ่ายภาพช้างป่า ถ้าหันหน้าเข้าหาแบบนี้ ก็เป็นที่แฮปปี้ยินดีนะครับ ท่านผู้ชมดูไว้ไหวทางขวามือนะครับ เราให้ดูภาพรวมๆไปก่อนนะครับ พี่ช่วยดันนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายของคลิป เราจะหยิบให้ดูชัดๆนะครับ ตอนนี้ดูภาพรวมๆนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ นี่ปีนเนินขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่านานทีปีหน เราจะได้เห็นภาพอะไรลักษณะแบบนี้ ที่สำคัญมากกว่านี้นะครับ มีโขลงตลอรออยู่ที่ทุ่งแล้ว ห่างกันเพียงไม่กี่กิโลนะครับ เราเชื่อว่าพรุ่งนี้อาจจะรวมโขลง มีสิทธิ์ที่จะยกขยงกันไปเต็มทุ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่ไม่มีธุระปะปัง อยากจะชวนไปนั่งดูช้างนะครับ นี่ดูลักษณะการขึ้นเนินของเขานะครับ เราให้ดูรวมๆไปก่อนนะครับ ขึ้นด้วยกินด้วย ก็เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่รู้ว่ากินดินที่เป็นดินโป่ง หรือว่าเป็นกินใบไม้ แต่มีลักษณะการกินนะครับ น่าจะไปกินดินโป่งนะครับ เห็นชัดเจนว่าหยิบใส่ปาก ก็อยากจะเข้าไปป้อนนะครับ แต่กลัวเพื่อนถ่ายคลิปมาลง TikTok เดี๋ยวจะดังเกินสมควรนะครับ ตัวซ้ายสุดนี้ เราดูว่าน่าจะเป็นเจเจนะครับ ถ้าจะให้ชัดต้องดู หูอีกฝั่งหนึ่งแหว่งๆ ดูมุมนี้ไม่ชัดนักนะครับ น่าจะใช่นะครับ ตัวอื่นไม่รั้งท้าย มีแต่เจเจเท่านั้น ที่หาญกล้าเป็นบอดี้การ์ด วาดลวดลายแบบจำๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอื่นไปแล้วนะครับ นี่เพิ่งจะเยื้อย่างขึ้นไป มีหยิบอะไรกินด้วยอย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้น่าจะมีดินโป่ง ปกติดินที่ช้างกิน เราเรียกว่าเป็นโป่ง อาจจะไม่ได้ชัดเจนนักนะครับ แต่ช้างเขารู้ว่า อันไหนเป็นแหล่งอาหาร ทานได้ทานไม่ได้นะครับ ตอนนี้ช้างเข้าป่า ข้ามฝั่งถนนมาหมดแล้วนะครับ อย่างที่เราบอกในตอนต้น เราจะให้ท่านผู้ชมดู ที่เป็นภาพเฉพาะเจาะจง จังหวะที่เขากำลังข้ามถนนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ไผเป็นไผ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโค้ดไปที่ข้างหน้านะครับ
ทางเดินเขาทางเดินเมื่อคืนเขาเลย
ท่านผู้ชมสังเกตตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับ ทำท่าทำทาง เหมือนจะไม่จะก้าวย่าง แต่พยายามจะกินนะครับ นี่ถือว่าเป็น ต้องเรียกว่าเป็นเส้นทางสายไหม หรือเส้นทางสายใหม่สำหรับช้างโขลงนี้ เฉพาะที่เราบันทึกได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมา แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนะครับ เป็นครั้งแรกจริงๆ นี่ตัวน้อยนะครับ ช้างป่าโขลงนี้ มีชื่อเรียกทุกตัวนะครับ นี่ครับดันนะครับ ตัวที่ถูกดัน เราเข้าใจว่าเป็นน้องเวหานะครับ เพราะว่าที่เดินขึ้นไปก่อน ตัวนั้นคือพังแม่ด้วน ก็เข้าใจว่าน่าจะชวนโลกติดตามไปด้วยนะครับ แต่ช้างเล็กๆ ยากที่จะจำได้ ไม่ว่าพลายหรือพังนะครับ จำนวนตัว น่าจะ10 บวกนะครับ โขลงนี้ปกติก็ต้องเรียกว่าโขลงใหญ่นะครับ ทุกครั้งที่แม่ด้วนมา ต้องเรียกว่า ตื่นเต้นฮือฮาสุดๆนะครับ มี10 บวกทุกครั้งไป นี่คือช้างป่าเขาใหญ่นะครับ มีเล่นกันด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับ น่าจะวัดงากันอยู่ไวๆหรือจะจูงงวงกันขึ้นไป เราก็ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ตัวน้องเมื่อสักครู่ก็ชัดเจนว่า ท่าทางจะขึ้นไม่ไหวนะครับ ดูไหมครับ เห็นเล่นกันนะครับ น่าจะดึงงวงกันขึ้นนะครับ ก็สนุกสนานกันทีเดียว นี่คือเส้นทางสายไหม ของพังแม่ด้วนนะครับ ที่ชวนกันมาตรงจุดนี้ พรุ่งนี้ไปลุ้นกันต่อนะครับ
มันจะมีอีกสองตัวที่ว่าห้อยตูดตามหลังนะลุงวะ เรียบร้อย
ขี้เออ
ผมเห็นกับ8ตัวได้ ใช่แต่ว่าหนนเลย